สวัสดีค่ะ มากิจากร้านซันออโต้หัวรถทางแยกบางแพราชบุรีนะคะ ผลตอบรับจากการเอากระจังหน้ารถ isuzu มาลงโพสต์ขายโอ้เสียงตอบรับดีมากเลยไปค้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ล้างเลยมาอัดคลิปใหม่ค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ขออนุญาตรีวิวเลย เริ่มจากทางด้านขวามือก่อนนะ ตัวบนสุดค่ะจะเป็นตัวยาวนะคะ ตัวยาว เป็น isuzu 115 นะคะ 24 โวลต์ อันนี้ขออนุญาตขายราคา 1,500 บาทนะคะ ถ้าตัวยาวจะขาย 1,500 บาทนะคะ ตัวยาวอันนี้ตัวบนสุดจะเป็นสีตา แต่ด้านข้างๆของมัน ตัวจะมีตัวยาว 2 ตัวนะคะอันนี้ก็ 1,500 บาทค่ะ เป็นตาหวานนะคะ ใครมีหัวเก๋งจะเปลี่ยนต้องการกระจังหน้าบอกมากี่ได้เลย แล้วก็กลับมาที่ isuzu 12 โวลต์นะคะ ตัวเล็กลงมาหน่อยนี่เลย เรามีหลายสีนะคะ isuzu สีเขียว ขี่ม้า สีเหลือง สีเขียวตองอ่อนนะคะ อันนี้ราคาตัวละ 1,000 บาทค่ะ สีแบบธรรมดาที่เราเมืองไทยมีเยอะแยะเลย นี่สีน้ำเงินนะคะ ก็มีเช่นกันนะคะ ตัวเล็ก 12 โวลต์จะราคา 1,000 บาทค่ะ มีแบบว่าตาหวานหรือเป็นสีตาเล็กก็มีนะคะ เรายังมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็สนใจสอบถามได้ หรือใครต้องการเอาแบบตัวใหญ่ 115 แต่ราคาถูกหน่อย 1,000 บาทก็มีค่ะ แต่ราคามันต่างเนอะ เพราะมันมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรับได้กับราคาแล้วก็ ถ้าสนใจยังไงสอบถามได้นะคะ ที่ร้านซันออโต้ทางแยกบางแพ จังหวัดราชบุรีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0819954838 ค่ะ เราสามารถเอาของไปส่งให้คุณทางไปรษณีย์หรือพัสดุด่วนได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาจากจังหวัดไหน จังหวัดไหนๆนะคะ จัดส่งได้นะคะ มีประตูด้วยนะ ถ้าสนใจยังไงติดต่อคลิปดูชมติดต่อ ดูชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะ นี่ไงมีเยอะจริงๆกระจังอ่ะ สวัสดีค่ะ ก็ไป ล้างมาเพิ่มเติมนะคะสำหรับกระจังหน้า isuzu NK 115 ค่ะ ตัวสีขาวนี้ตัวแรกนะคะ แบบจะเป็นแบบทรงเก่านิดนึงราคา 1,500 บาท ของครบค่ะนะคะ ความยาวประมาณ 160 เซนส่วนตัวที่2เนี่ย หูตรงนี้มันหักค่ะ หูตรงนี้มันหัก ถ้าใครจะเอาต้องไปต่อเองไปเชื่อมเองนะคะ ขอขายราคา 1,000 ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสไตล์รุ่นใหม่
ตัวใหม่
แต่ว่า
ลายไม่เหมือนกัน
ลายไม่เหมือนกันแต่ว่า
ตรงนี้แตกหน่อย
ตรงหัวตามนิ้วแตกนะคะ ก็ขอ
เชื่อมได้
เชื่อมได้ ค่าเชื่อมประมาณ 30-40 บาทนะคะ อันนี้ก็ขอขายราคา 1,000 1,000 อันนี้ราคา 1,500 บาทค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกลับมาได้เลยจ้า ยินดีค่ะซันออโต้ทางแยกบางแพค่ะ สวัสดีค่ะซันออโต้หัวรถ วันนี้มากี่จะมาขายประตูรถ4ล้อ6ล้อนะคะ เชิญชมค่ะ มาค่ะ มาต่อนะคะ ก็จะมาขายประตูสำหรับ4ล้อหรือ6ล้อนะคะ เดี๋ยวแถวแรกของเรานะคะ จะมีประตูไมตี้ขวา1บาน แคนเตอร์มิตซูบิชิแคนเตอร์เก่าด้านซ้าย3บาน แล้วก็มังกรนะคะ1คู่ค่ะ ก็คือขวา1ซ้ายมี3นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามมาได้นะคะ นี่เลยเราขายบานละ 5,000 แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาซื้อเป็นคู่ เราลดราคาให้นะคะ เป็นคู่ละ 9,000 บาทค่ะนะคะ อันนี้จะมีไมตี้แคนเตอร์เก่าแล้วก็มังกรนะคะ เราก็จัดเรียงไว้อย่างนี้นะคะ แคนเตอร์เก่าคืออะไรเนี่ยค่ะ อย่างบานนี้นะอิบปังแปลว่ารถธรรมดาก็คือมันอยู่ในหมวดของรถ4ล้อนะคะ แคนเตอร์เก่าจะไม่มีไฟด้านนี้ เดี๋ยวแคนเตอร์ใหม่มันจะมีไฟเดี๋ยวกิให้นำชมค่ะ ส่วนแถวที่2นะคะ จะเป็นประตู isuzu โชน่อง โชน่องคืออะไรก็คือตรงเนี้ยค่ะ มีถ้านั่งอยู่ก็จะเห็นขานะคะเขาก็เลยเรียกว่ารุ่นโชน่อง เฉพาะบานนี้นะที่ไม่มีกระจกด้านนี้ แต่ว่าส่วนบานอื่นๆ มีกระจกหมดเลยนะค่ะครบนะคะ ถ้าชอบหรือสนใจยังไงแจ้งสีมาได้นะคะ สีฟ้า สีขาว สีม่วงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ซื้อไปอาจจะต้องไปทำสีกันใหม่เพราะรถของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันนะคะ isuzu โชน่องอันนี้อยู่ในแถวด้านซ้ายกิมีถึง10 บานเลย สนใจยังไงสอบถามมาได้มุมนี้สวยกว่านะคะ สีขาว สีขาว สีเหลืองฟ้า น้ำเงิน ขาว ม่วง เข้มๆน้ำเงินและขาวค่ะ อันนี้คือแถวที่ 2 นะคะ โชว์น่อง isuzu ด้านซ้าย 10 บานค่ะ บานละ 5,000 บาทจ้า ส่วนแถวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Isuzu NKR อันนี้จะมีซ้าย 1 บาน ขวา 7 แตงโมขวา 1 นะคะ ถึงเราไม่มีหัวแตงโม แต่เรามีบานประตูแตงโมนะ แตงโมกี่มีครบนะทั้งซ้ายและขวาค่ะ แต่เผอิญอยู่คนละแถวกันนะคะ ทั้งหมดประตูของกิมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะป๊าป๊าซื้อมานะคะ แล้วก็มาจัดเรียงอย่างนี้นะคะ เป็นของเก่าจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้ว่ามาจากประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีเขียนภาษาญี่ปุ่นค้างอยู่นะคะ สนใจยังไงสอบถามนะ บานละ 5,000 บาทค่ะ NKR ซ้าย 1 ขวา 7 แตงโมขวามี 1 ค่ะ ยังมีอีก เดี๋ยวไปแถวต่อไปนะคะ แถวที่ 4 ค่ะ อันนี้ตัวพีคของเรา มิซูบิชิแคนเตอร์ อันนี้ตัวใหม่แล้วนะ เรามีซ้าย 3 บาน ขวา 2 บาน isuzu การ์ตูน ขวา 4 ซ้าย 1 นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าแคนเตอร์ตัวใหม่มันจะมีไฟนี่ไงข้างล่างนะคะ เท่ๆนะคะ อันนี้ ซ้าย 3 ขวา 2 ค่ะ ให้ดูตรงไหนดี นี่ไง มันก็จะมีไฟนะคะ มันจะจัดเรียงโชว์อย่างนี้ ใครสนใจอยากได้บานไหนบอกนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ เราส่งของทางขนส่งได้นะคะ ไม่ว่าจะทางไปรษณีย์หรือขนส่งเอกชนก็ส่งถึงมือท่านได้ นี่ไง นี่แคนเตอร์นะคะ มาสอบถามมาบานละ 5,000 บาทเอง ไม่ต้องเคาะค่ะ เปลี่ยนอันไปเลย เข้าสู่แถวที่ 5 นะคะ จะเป็น Toyota Dyna ขวา 11 บานค่ะ เลือกเอาเลยว่าคุณอยากได้สีไหนนะคะ สีแดงจำๆก็มีสีขาว สีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะคะ มีด้านขวาแล้วกีมีด้านซ้ายด้วยอยู่นี่ dyna ด้านซ้ายมี 6 บานนะคะ ถ้าชอบสนใจยังไงสอบถามค่ะ บานละ 5,000 บาท ซื้อเป็นคู่ราคา 9,000 จ้า มาแถวสุดท้ายค่ะ isuzu แตงโมตะกี้มีแล้วอันหนึ่งใช่ไหมยังมีต่อค่ะ แตงโมขวา บานขวากี่มี 2 ซ้ายมี 4 นะคะการ์ตูนก็มีขวา 3 ซ้าย 1 นะคะ อยู่นี่เลยเป็นของเก่าญี่ปุ่นนะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจอย่างไรค่ะ สอบถามมาได้มีกระจกนะ แค่เราเก็บเข้าไปนะคะ ของครบนะค สามารถสั่งซื้อได้นะ ส่งทางไปรษณีย์ส่งทางขนส่งได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหน เราอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ก็บานละ 5,000 บาทค่ะ ขออนุญาตปิดไลน์สอบถามนะคะ เรามีกระจังอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับร้านซันออโต้ทางแยกบางแพค่ะนะคะ เรายังมีหัวอีกเยอะแยะมากมายไว้รอชมคลิปหน้านะคะนิสสัน isuzu isuzu ฮีโน่ค่ะ เยอะจริงๆ ยังไงฝากดูคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปขายประตูรถ 4 ล้อ 6 ล้อจากร้านซันออโต้นะคะ ก็ขายบานละ 5,000 ค่ะ คู่ละ 9,000 นะคะ มีทั้งไมตี้ แคนเตอร์ มังกร isuzu NK แตงโม การ์ตูน dyna ซ้ายขวา แตงโมซ้ายขวา การ์ตูนซ้ายขวา สนใจสอบถามค่ะ กระบะท้ายเราก็มีนะคะ ราคามีตั้งแต่ 10,000 บาท 9,000 8,000 6,000 ดูที่ความยาวของท่าน ส่วนหัวรถเราก็มีมากมาย เดี๋ยวค่อยๆชมคลิปต่อไปนะคะ อย่าให้ดูจากข้างล่างค่ะคร่าวๆเลย สนใจสอบถามนะคะ ถ้าไม่มีรถมารับเราสามารถส่งรถสไลด์ไปส่งให้คุณได้นะคะ ยังไงก็ติดต่อมาค่ะ